หนึ่งคือหมดบุญต่อกันสองคือสิ้นรักต่อกัน สองอย่างนี้จะมาตอบคำถามนี้นะครับชีวิตคู่ ของเจ้าชะตารวมถึงตัวหมอดูด้วยจะหมดบุญต่อกันหรือจะสิ้นรักต่อกันข้อแรกเลยถ้าเกิดหมดบุญต่อกัน ดึงอย่างไรก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เหมือนกับถ้าศีลไม่เสมอกันก็คือความเป็นปกติไม่เท่าเทียมกันก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของวิบากกรรม เป็นเรื่องของอดีตชาติที่ได้ทำกันมา แต่ถ้าเกิดเจ้าชะตาอยากจะ ฝืนเรื่องนี้ให้ทำบุญและแผ่เมตตากับบรรพบุรุษทั้งสองตระกูลเจ้าชะตาจะยืดเวลาตรงนี้ได้แต่ถ้าสิ้นรัก สิ้นรักเกิดจากอะไรบ้างสิ้นรักก็คือเกิดจากเรื่องของพฤติกรรมของเจ้าชะตา กับคู่ครองหมอดูเนี่ยพฤติกรรมที่ไม่ดีคิดว่าการทำแบบนี้คือการรักแต่ปรากฏว่าเป็นการไปกดดันจิตใจเขา ตัวอย่างเช่นหมอดูรักภรรยามากไม่อยากให้ภรรยาไปไหนเลยพยายามว่านู่นว่านี่พยายามห้ามปราม ภรรยาก็มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์ รู้ว่าสีเนี้ยเป็นสีชงไปซื้อเลยชุดชั้นในสีดำสีม่วงมาใส่เลยต้องการจะเลิกกับหมอดู ก็เกิดปัญหากันในครอบครัวขึ้นได้เช่นเดียวกันเห็นแบบนั้นสิ่งที่ตามมาโกรธเหรอครับ น้อยใจเหรออันนั้นเป็นวิธีที่ผิดนะครับเจ้าตาต้องรู้เลยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแปลว่าเราไปล้ำเส้นเขาแล้ว เราต้องห่างออกมา เพราะฉะนั้นอะไรที่จะเกิดขึ้นทำให้สิ้นรักก็คือสิ่งที่มันเป็นอดีตที่ผ่านมาถ้าเจ้าชะตาจดจำกับสิ่งที่คู่ครองของเจ้าชะตาทำในสิ่งที่ไม่ดีให้ วันหนึ่งสิ้นรักจะเกิดก่อนการหมดบุญต่อกันการที่เจ้าชะตาจะมีความรักที่มั่นคงครับ ข้อแรกเลย ให้ทำบุญอุทิศกุศลให้กับมนุษย์ทั้งสองฝ่ายสองตระกูลขอให้เชื่อมต่อกันขอให้ความรักเรายั่งยืน ข้อที่สองครับไม่กดดันต่อกัน รักษาระยะห่างเหมือนวันแรกที่เราเจอกัน รักด้วยความปรารถนาดีไม่ใช่รักเพราะต้องถูกใจเราถ้าอะไรที่เขาทำไม่ถูกใจเราเราไม่ชอบเราก็จะบ่นเราก็จะด่าหรือเราก็จะหึงหวงอันนั้นคือรักเพราะว่าเรารักตัวเองอยู่ด้วยกันด้วยความปรารถนาดีต่อกันเจ้าชะตาจะไม่มีปัญหาเรื่องของความรักครับ สิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วเราถือเป็นอดีตเมื่ออายุสี่สิบกว่าจะห้าสิบอันนี้เข้าสู่วัยทองทั้งหญิงและชายเห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาจะแยกกันอยู่หรืออยู่ด้วยกันแล้วไม่พูดกัน มันเกิดจากตอนที่ช่วงเป็นวัยทองครับ ที่ฮอร์โมนมันปรวนแปรแล้วเราเข้าใจว่าเขาเกลียดเราเราเกลียดเขาแล้วเราก็ไม่พัฒนาไม่ปรับปรุงไม่พยายามเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมน ก็จะเป็นปัญหาชีวิตให้เกิดการหย่าร้าง การไปปรึกษาเพื่อน มี ลูกกวนตัวมีผัวกวนใจมีเมียเหมือนแม่เบื่อเมีย ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องครับเพราะว่าคนที่เราไปปรึกษาบางทีเขาให้คำปรึกษามาเพื่อให้เราแตกแยกแล้วสุดท้ายยังไงเขาดีใจแต่เราเสียหายแล้วตั้งสติ และก็รักแบบรักเขาจริงๆอย่ารักแบบรักตัวเองคือรักตัวเองคือทุกอย่างต้องถูกใจฉัน แล้วชีวิตของเจ้าชะตาจะมีความสุข หมอดูขอเป็นกำลังใจให้ นอกจากวิชาทางโหราศาสตร์แล้วต้องมีวิชาการใช้ชีวิตด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ